ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะเรื่องโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด SCGJWD เร่งขยายและเชื่อมเครือข่ายโลจิสติกด้าน cold chain ในระดับภูมิภาค สิ่งที่ทำให้คนเนี่ยยังใช้บริการเราอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรมั้ง
จริงๆเราต้องศึกษาว่า เพราะลูกค้าแต่ละรายเนี่ย มีความต้องการแตกต่างกัน ศึกษาต้องคุยกันต้องคุยกันเรื่องรายละเอียดมาก
ครับ
มากเลยครับตรงนี้ อันนี้ก่อนที่จะรวมกับ JWD นะ
ฮะ
แล้วพอรวม JWD ปั๊บเนี่ยมันก็มี solution ที่เราต้องทำต่อเรื่องการนำเข้าส่งออกนะครับนี่มารวมกับ SCG ต่อ มันก็มีอะไรที่พัฒนาต่อไปเรื่อยอีก
ครับอยากจะทราบแผน ในกลุ่มของห้องเย็นเราครับเฮียว่าเรามีแผนที่จะขยายธุรกิจยังไงกันบ้างจะเติบโตยังไงบ้างแล้วก็คิดว่าอยากจะ ขยายมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะยิ่งจะมีหลายคนถามว่าแล้วในปีนี้ จะขยายอะไรอีก ปีหน้าจะขยายอะไรอีก
คือเราคงต้องเน้นในสินค้าที่คนอื่นเขาไม่ทำ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ SCGJWD Podcast ใน episode ล่าสุดอีกครั้งนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของธุรกิจห้องเย็นซึ่งเป็นธุรกิจหลัก ตัวหนึ่งในการเติบโตของเรานะครับหลังจากการควบรวมกิจการมาเนี่ยห้องเย็นก็มีการเติบโตเพิ่มเติมมากขึ้นอย่าง น่าสนใจแล้วก็หลายๆท่านก็กำลังให้ความสนใจอย่างมากว่าห้องเย็นของเราจะเติบโตอย่างไรต่อไปในอนาคต วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่ดูแลธุรกิจห้องเย็นของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าธุรกิจห้องเย็นของเราตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้มีการขยายตัวพัฒนาการในรูปแบบไหนมาบ้างแล้วก็ความท้าทายในธุรกิจนี้เป็นอย่างไรก็มาติดตามชมกันใน episode นี้น่าสนใจมากๆครับ ครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางคุณจิตชัยนิมิตปัญญานะครับรองประธานกรรมการบริษัท กรรมการบริหารและก็ประธานกรรมการบริหารความเสี่ยงของ SCGJWD Logistics ของเรานะครับมาให้เกียรติพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจห้องเย็นวันนี้ก็เลยเรียนเชิญทางพี่จิตชัยนะครับมานั่งคุยกันสวัสดีครับพี่จิตชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทางเรียกเฮียแล้วกันนะเพราะปกติเรียกเฮียมาตลอดเดี๋ยวจะได้คุ้นหูกับพี่ๆหลายๆท่านก็เคยรู้จักทางพี่จิตชัย
ครับ ครับ ตกลงจะเฮีย
เฮียก็ได้พี่จิตชัยก็ได้แล้วแต่พี่ๆอยากจะเรียกนะ
ครับโอเคครับ
งั้นเรียกเฮียแล้วกัน
ครับ
นะฮะทีนี้ก็เลยอยากจะให้ทางเฮียช่วยเล่าให้พี่ๆทุกท่านฟังนะครับ ว่าธุรกิจห้องเย็นของเราเนี่ยครับมีความเป็นมายังไงตั้งแต่ต้นแล้วก็พอมารวมกัน กับทาง JWD จนวันนี้เป็น SCGJWD เนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง
ครับก็คงต้องเกริ่นก่อนที่เราจะรวมกับ JWD นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสัก30กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ไปศึกษา อยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารแช่แข็งที่ญี่ปุ่นนะครับก็ไปเห็นการเติบโตของห้องเย็นที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยรู้สึกว่าบ้านเราเองน่าจะทำได้มั้ง พอกลับมาทำงานที่เมืองไทยจริงๆเนี่ยก็เห็นแล้วว่าโอกาสมันมีเยอะมากเลย ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สมุทรสาครเนี่ย มีแหล่งวัตถุดิบค่อนข้างเยอะ ปลาเยอะมาก เลี้ยงกุ้ง นะครับแต่มีโรงงานอุตสาหกรรมเพียบเลยนะเราไม่สามารถจะเก็บวัตถุดิบที่มันล้นจากการ จับหรือการ ทำ farming ของทางเกษตรกรได้ ทุกอย่างก็ต้องมาเก็บที่สมุทรปราการซึ่งปริมาณก็ไม่พอเพียงอีกก็เห็นโอกาสก็คุยกับเจ้านายเก่า บอกว่าอยากทำห้องเย็นเขาบอกว่าแล้วใครทำบอกผมทำเองคุยกัน2 อาทิตย์
ครับ
ไปซื้อที่เลย ตอกเข็มเลย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำลงทุนตรงนั้นไปเริ่มต้นที่อาคารหนึ่งที่สมุทรสาคร
อืม
ประกอบกับช่วงนั้นเจอ ต้มยำกุ้ง3940นะครับการขยายต่อเนี่ย
อืม
ถามว่าปริมาณการใช้เยอะไหมเยอะมากแต่การขยายต่อก็เป็นประเด็นที่เราต้องระวังแหละพอถึงปี 40 41 42 42 เริ่มเห็น ความแสงสว่างมากขึ้นทำ2โรงเลย
อืม
อาคาร2อาคาร3ภายใน6 เดือน
อืม
แล้วก็ดู ช่วงนั้นก็อะไรก็ได้ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีใบ cer ไม่ต้องสนใจมีห้องพยายามเย็นอย่างเดียวพอผมก็อนาคตเราก็เลยมองอนาคตเป็นหลักว่าเราน่าจะทำธุรกิจตรงนี้ได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มาเริ่มต้นมานะครับ
อืมครับครับโอ้ก็แสดงว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ first mover เนาะเพราะว่าเป็นหนึ่งในเคมีของ
ครับ
SCGJWD เลยคือพอเห็นโอกาสปุ๊บเราพุ่งชนเลยเนาะ
ทำเลยฮะทำเลย
นะฮะเฮียเพราะว่าเฮียพูดคุยกันแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็
ครับ
ลุยเลยเพราะว่าเห็นโอกาสทางธุรกิจและผมคิดว่าก็เป็นวิสัยทัศน์ ของผู้บริหารเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางเฮียจิตชัยเองทางคุณชวนินเองทางคุณบันเอง
ครับ
เราก็มี <coughs> วิสัยทัศน์ในการพัฒนาธุรกิจด้านโลจิสติกส์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ห้องเย็นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มน่าจะเป็นรายแรกๆนะฮะเฮีย
รายต้นๆ
อืม
นะครับก็ประมาณสักไม่กี่ราย
ครับ
จะเป็น Public Warehouse รายแรก
ครับ
ที่สมุทรสาคร
ก็ถือว่าเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น
นะครับ
innovation
ครับ
ในการให้บริการลูกค้าแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ กินส่วนแบ่งการตลาดแล้วก็ยึดครองเรียกว่าใจของลูกค้าในการใช้บริการเราซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องทำอย่างเดียวเพราะทำแป๊บเดียวก็คนเลียนแบบ
ครับ ครับ ใช่
แสดงว่าสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยยังใช้บริการเราอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรมั้ง
จริงๆเราต้องศึกษาว่า เพราะลูกค้าแต่ละรายเนี่ย มีความต้องการแตกต่างกัน
อืม
นะครับเราคงมองว่าลูกค้ารายนี้อาจจะแค่นำสินค้ามาเข้าแล้วก็ออกเอาไปใช้ในโรงงานเองลูกค้ารายนี้อาจจะต้องให้เรากระจายสินค้าให้ คือต้องศึกษาลูกค้าแต่ละรายและความเป็นผู้ให้บริการเนี่ย
อืม
มันต้องอดทนลูกค้าเขามาบ่นเราให้ฟังเนี่ยเรื่องการรอคอยมั่งเรื่อง การที่เรามาถึงปั๊บไม่ได้ลงสินค้าเลยหรือการมารอที่จะเบิกสินค้านี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมานั่งคุยกันในฐานะที่ผม คือผมลุยตั้งแต่ต้นเนี่ยผมจะเห็นเลยว่า ความต้องการมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมก็จะไปนั่งดูหน้างานตลอดเวลาว่าเฮ้ยลูกค้ารายนี้เนี่ยเข้ามายังไงแม้กระทั่งคนขับรถเองเนี่ยเป็นเสียงสวรรค์เลยนะ
อืม ครับ
คนขับรถปล่อยให้รอเนี่ยไม่ได้เลยเขาก็จะไปพูดต่อ
อืม
ว่าเฮ้ยเนี่ยที่นี่บริการไม่ดี
อืม
ที่นั่นบริการช้ามาก
อืม
ผมก็มีนโยบายอย่างเดียวว่าทำอย่างไรให้รถของเราเนี่ยอย่ามาจะรอโรงงานเรา โรงงานเราคือ ลงสินค้าเสร็จรถกลับ
ครับ
นี่คือเสียงสวรรค์ไม่ต้องทำ marketing เลย
อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่เราและศึกษาความต้องการลูกค้านะครับลูกค้าบางรายเนี่ยอย่างเช่นบริษัทนี้เนี่ยเขาบอกเฮ้ยในอดีตนะครับ เขาไม่ต้องการอะไรเลยเขาต้องการราคา ผมบอกว่าราคาเนี่ยมันคงได้ตามที่ตาม market price นะครับแต่บางคนบอกไม่เป็นไรละราคานี้ไม่เป็นไรแต่ขอต้องการให้บริการ
อืม
ศึกษาต้องคุยกันต้องคุยกันเรื่องรายละเอียดมาก
ครับ
มากเลยครับตรงนี้อันนี้ก่อนที่จะรวมกับ JWD นะ
ฮะ
แล้วพอรวม JWD ปั๊บเนี่ยมันก็มี solution ที่เราต้องทำต่อเรื่องการนำเข้าส่งออกนะครับนี่มารวมกับ SCG ต่อมันก็มีอะไรที่พัฒนาต่อไปเรื่อยอีก
ครับ
นะครับเรามองตรงจุดนั้นไปนะครับเราคิดว่ามันต้องไปทางนั้นถ้าเราไปแบบขาย
ครับ
คลังอย่างเดียวเนี่ยผมว่ายากในปัจจุบันนะครับ
ครับ จริงจริงๆมันจะมีคำถามจากนักลงทุนจำนวนมากแล้วก็พวกคนที่สนใจในบริษัทของเรา
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยสัญญาในการให้บริการของฝั่งห้องเย็นเนี่ยจริงๆแล้วล็อกสัญญากับลูกค้ายาวนานไหมอย่างที่ทางเฮียจิตชัยเรียนคือเราอะเน้นเรื่อง Service Level เรื่องของการตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าเนี่ยต้องเรียนว่าธุรกิจห้องเย็นเนี่ยมันไม่เหมือนธุรกิจ ประเภทคลังทั่วไป
ครับ
หมายความว่ามันมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพการให้บริการซึ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพของสินค้า
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าจำเป็นไม่ใช่เป็น price sensitive มากส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ service level sensitive มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสามารถที่จะ ทำงานกับลูกค้ารายใหญ่ๆที่อยู่กับเราแบบ
ครับ
20-30 ปีได้นะครับเฮียลองยกตัวอย่างลูกค้ารายใหญ่ๆที่ใช้บริการเรา
ครับ อย่างของเราเองในกลุ่มไทยยูเนียนทั้งหมดนะครับที่ใช้บริการเรามาตั้ง30กว่าปี
ครับ อืม
นะครับก็สัญญาที่ดร.บอกไม่เคยทำสัญญาแบบ30ปี20ปีนะครับ ก็คุยกันทุกปีแล้วก็มาใช้บริการกันซึ่งวันนี้เราก็พัฒนาไปต่อยอดไปถึงการเป็นหุ้นส่วน
อืม ครับ
ใช้ชื่อ PAC-T นะครับ Pacific TUM
ครับ อืม
นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาให้ความสำคัญกับเรามากนะครับเพราะรู้เราทำได้ ในอดีตเนี่ยอย่างที่เรียนดร.ว่าเราไม่ต้องมี cer อะไรต่างๆเลยเดี๋ยววันนี้เต็มไปหมดเลยเพราะมาตรการในเรื่องของ Food Safety
อืม
อย่างที่เราทำที่ อีกรายนึงก็เป็น Pacific M ก็ MMP ก็เป็นลูกค้าเรา
อืม ครับ
ในอดีตมาก็มาทำหุ้นกับเราเขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีความชำนาญ
อืม
ก็อยากให้เราช่วยบริการ
อืม
ตรงนี้เขาก็
อืม
happy
ครับ
ข้อหนึ่งเขาได้ มีพื้นที่เก็บอย่างทูน่านี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลามานี่มาเป็นหมื่น
ครับ
อย่างช่วงนี้ขึ้นเป็นหมื่นตัน
อืม
หมื่นตันเนี่ยในอดีตนะครับสมุทรสาครไม่พอใช่ไหม
ฮะ
สมุทรปราการ
อืม
ฉะเชิงเทรา
อืม
อยุธยาบางทีนู่นลงไป ปากน้ำด้วยไปทางใต้ต่างหากเนี่ยนะครับส่วนลูกค้ารายอื่นๆเนี่ยที่ทำสัญญานะไอ้ทำสัญญาก็อย่างกรณีของทำให้กับ อาหารน้องหมาน้องแมวเนี่ยมีตอนนี้มาแรงมากเลยนะครับ
ครับ จริงๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากในธุรกิจของห้องเย็นคือบางคนอาจจะคิดว่าพอทำ warehouse ทำธุรกิจโลจิสติกอย่างเช่นคลังสินค้าเนี่ย ก็คือทำ operation เป็นหลัก แต่จริงๆแล้วทางเฮียจิตชัยเนี่ยกับทางทีมห้องเย็นเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วย innovation ของเราเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ innovate อะไรใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะ product มีทั้งเรื่องของ service solution นะครับตอนที่เราเข้าตลาดกันใหม่ๆตอนนั้นเราก็มี Free Zone Cold Storage
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น Product ที่ผมว่าเราน่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีนะฮะแล้วก็จริงๆก็มีความเรียกว่า ตะลุยกันมาพอสมควรนะเฮียกว่าที่มันจะขึ้นมาได้ดีอย่างในปัจจุบันนะแล้วหลังจากนั้นมาทางเฮียก็ยัง
ใช่ครับ ครับ
innovate product ใหม่ๆอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเช่นเรื่องของการใช้ระบบอัตโนมัติพวก automation
ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นทางห้องเย็นนี่ก็เป็นหัวหอกในการนำเลยนะครับก็ตอนนี้เราก็พาคนไปดูงานไปดูระบบ
ครับ ครับ
automate อยู่ที่ห้องเย็นเยอะแยะนะครับปัจจุบันเราทำเดิมมันเป็น
ครับ
semi-automate คือ
ใช่เป็น mobile
เป็นแบบอาจจะเป็นภายในคลังใช่ไหมฮะ
ลิ้นชักนะลิ้นชักลิ้นชักเข้าไป
แล้วก็มีตัวที่เป็นอัตโนมัติ ASRS
ครับ
ปัจจุบันเริ่มทดลองระบบ Unmanned AGV แล้วนะครับก็จะทำให้ทั้งคลังนี้ไม่ต้องใช้คน
AGV ครับ ถูกต้องครับ
นะอันนี้คือทางห้องเย็นนี่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน Innovation ของ SCGJWD เลยนะครับแล้วก็หลังจากควบรวมกิจการกันเป็น
ครับ
SCGJWD เนี่ย ห้องเย็นก็ยังคงเป็นหนึ่งในธุรกิจหลักที่จะ drive การเติบโตของ SCGJWD ตามแผนกลยุทธ์ที่ได้เล่าให้ทุกท่านฟังไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะซึ่งตอนนี้ห้องเย็นก็มีแผนขยายธุรกิจค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็มี operation ที่กว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศทีนี้อยากจะให้เฮียช่วยเล่าทุกท่านฟังว่าวันนี้ operation ของเราเนี่ยครับมันมีอยู่ที่ไหนบ้างยังไงบ้างครับ
ครับ ที่หลักใหญ่ๆนั่นคือที่สมุทรสาคร
อืม
นะครับสมุทรสาครก็มีที่แปซิฟิกห้องเย็นนะครับในนั้นก็จะมีของแพ็คทีอีกหนึ่งโรงนะครับเป็นการร่วมทุนระหว่างไทยยูเนียน กลุ่มไทยยูเนียนนะครับกับทางแปซิฟิก
อืม
บริษัทเราเองนะครับแล้วก็มีแพ็คเอ็มนะครับก็ทำเป็น3 location ที่สมุทรสาคร ที่สมุทรปราการก็จะมีคลองส่งน้ำตรงนั้นร่วมหุ้นกับทางกลุ่มมารุฮานิจิโร่กรุ๊ปนะครับหรือใช้นามคิงฟิชเชอร์ใช้ชื่อบริษัท
อืม
JPK Cold Storage แล้วก็กม. 22 ซึ่งเรา
อืม
ก็ใช้บริการของ Alpha ในกลุ่มของเราเองเหมือนกันนะครับทำเก็บสินค้าซึ่งอาจจะหลากหลายเป็น
ครับ
Multi Temp
อืม
อยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สระบุรีตอนนี้เฟส1เสร็จแล้วกำลังขึ้นเฟส2อยู่แล้วก็มีที่รังสิตนะครับรังสิตแล้วก็ ใช้ Alpha เหมือนกัน
ครับ
เพราะ location ตรงนั้นเราถือว่าเราไม่มีทางด้านเหนือ
อืม
เราก็เลยไปเช่า Alpha
อืม
ก็คิดว่าจะเสร็จประมาณสักกุมภาปีหน้า
ครับ
งั้นปีหน้าเราก็จะมีทั้งหมด9 location
ครับ
นะครับซึ่งเราก็จะทำให้การเติบโตของในกลุ่มนะครับ ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยกำลังได้แผนมาคือที่เชียงใหม่กับที่ขอนแก่นซึ่งเราก็จะพัฒนาในส่วนของเอาคลัง ของ SCG Logistics เก่าก็เป็นเขาเรียก RDC
ครับ
ขอนแก่นกับเชียงใหม่ ตรงนั้นเป็นคลังที่ผมว่าเป็นคลังที่ใน
อืม
location ค่อนข้างดีนะ
อืม
แต่มันอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าเรามองว่าในต่างจังหวัดเองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคลังใหญ่
ครับ
แล้วเราก็มาดูว่าเราทำอย่างไร
ครับ
นะครับแล้วก็เรามองในมุมของการที่ขยายไปทางใต้ด้วย
อืมก็ถือว่า location เยอะเลยนะครับตั้งแต่
ครับ
ถ้าทุกท่านติดตามตั้งแต่เราเข้าตลาดมานี่เราขยายมาเรื่อยมาเรื่อยจนปัจจุบันนี้
ครับ
location ประมาณสัก9แห่ง
ครับ
แล้วก็ยังมีแผนขยายต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง synergy ที่เกิดขึ้นจากการรวมกิจการกับ SCG Logistics เนี่ยทำให้เรามี location ใหม่ๆที่มีโอกาสขยายในต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูง
ครับ ครับ
เรียกว่าใช้เงินลงทุนต่ำเลยดีกว่านะครับซึ่งเชียงใหม่ขอนแก่นนี่ก็เป็น strategic location ที่น่าจะมีตลาดที่ดีแล้วก็การที่เราสามารถจะเข้าไปทดลอง penetrate ตลาดในจุดเหล่านั้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงเนี่ยถือเป็นความได้เปรียบ
ใช่ครับผมเสริมดร.นิดนึงผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจคลังสินค้าห้องเย็นเนี่ยมันเหมือนเป็นเทรนด์
ใช่ไหมว่าเราครับ อืม
แต่ทุกคนมองว่ามันต้องใช้
ครับ
อย่างที่เราทำ multi-temp ให้กับในเป็น multi-temp แรกในประเทศไทยเลยนะ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการ กับจัดเก็บสินค้าเนี่ยแช่แข็งก็ต้องไปอีกครั้งนึง chill ก็ต้องไปอีกครั้งนึง
อืม
ambient ก็ไปอีกครั้งนึงแต่นี่เราคิดว่าเราต้องเป็น fast mover
ครับ
เป็น first mover ทำยังไงก็ได้นะครับให้เราเหนือกว่าคนอื่นเขานะครับก็ ทำที่กม.22กับที่รังสิตเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนมาที่เดียวจบเลย
ครับ อืม อืม
แล้วก็ทุกคนก็มองเราตอนนี้ก็มีคนทำเหมือนเราอีกแล้วนะ
<laughs> ทีนี้ ในส่วนของ การเติบโตนะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าตอนนี้เราขยายกันมาถึงจำนวน location ขนาดนี้จริงๆแล้วโดยที่ตามหัวข้อข่าวที่คุยให้ทุกท่านฟังไปตอนต้นนะครับเราก็วางกลยุทธ์หลักในการเติบโตของ SCGJWD เนี่ย1 pillar เลยก็คือการเติบโตทางฝั่งของห้องเย็นซึ่งก็จะไป
ครับ
synchronize กับการเติบโตส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นการทำ food supply chain การทำ pharmaceutical logistics อะไรต่างๆที่อาจจะทุกท่านได้รับทราบข้อมูลใน episode อื่นๆที่เราได้มีการ release ไปให้ดูครับแต่ว่าในส่วนของห้องเย็นเองเนี่ยนะครับอยากจะทราบแผน
ครับ
ในกลุ่มของห้องเย็นเราครับเนี่ยว่าเรามีแผนที่จะขยายธุรกิจยังไงกันบ้างจะเติบโตยังไงบ้างแล้วก็คิดว่าอยากจะ ขยายมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะยิ่งจะมีหลายคนถามว่าแล้วในปีนี้ จะขยายอะไรอีกปีหน้าจะขยายอะไรอีกครับ
คือคงต้องมองภาวะตลาดส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่ดร.เรียนให้ทราบคือเราคงต้องเน้นในสินค้าที่คนอื่นเขาไม่ทำเช่น
อืม
Healthcare หรือ Food Supply Chain ต่างๆนะครับ
อืม
Healthcare นี่เราก็เริ่มต้นแล้ว
ครับ
แล้วเราก็มองว่านี่เป็นโอกาสนะที่เราจะเติบโตได้ในเรื่องของ Healthcare Logistics นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าอย่าง RDC เชียงใหม่ขอนแก่นหรือทางใต้ต่างๆที่เราจะไปทำเนี่ยเราก็ต้องเผื่อสินค้าพวกนี้ไว้ดังนั้นเรามองว่าการขยายต่อ ในต่างจังหวัดเองที่เมื่อกี้ทั้งใต้ทั้งเชียงใหม่ขอนแก่นเองก็มีหัวเมืองต่างๆที่อาจจะเป็น
อืม
distribution center เอง เป็นในส่วนของการที่เราจะไปช่วยเกษตรกรเองซึ่งเป้าหมายจริงๆเกษตรกรบ้านเราเองเนี่ย รายได้ ต่ำนะฮะ
อืม
ไม่พอเลี้ยงชีพแต่ถ้าเมื่อเราไปต่อยอดมาเช่นอาจจะมีสินค้าบางตัวแทนที่จะแบบซื้อเป็นเข่ง
อืม อืม อืม
เราก็อาจจะไปช่วยกันพัฒนานะครับ โดยอาจจะต้องขอความร่วมมือจากทางกลุ่มเกษตรกรในสหกรณ์หรือในส่วนของภาครัฐเองกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาตรงนี้ไปนั่นเป้าหมายที่สำคัญที่เราอยากทำนี้อย่างแรกนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
อย่างสองเรื่อง healthcare เนี่ยการกระจายยาเอง ต้องเรียนเลยว่าการกระจายยาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ น่าสนใจเพราะว่า วันนี้โรงพยาบาลเองเนี่ยโดยเฉพาะภาครัฐนะครับ หาหมอเสร็จ ต้องรอยาอีก3ชั่วโมงไปตั้งแต่เช้านะไปกลับถึงได้ยานี่คือเย็นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็ทำให้รู้สึกว่าการที่ไปเสียเวลาทั้งวันเนี่ยเราก็สามารถจะไปต่อยอดตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับเรื่องแม้กระวัคซีนเองซึ่งในอดีตเนี่ยของ
อืม
โคโรนา 19 เนี่ย เราเองก็เป็นการเราไปช่วยภาครัฐในการส่งยา
ครับครับ
จะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์ม แอสตราเซเนกาซึ่งใน
ส่งมาหมดแล้ว
ส่งมาหมดแล้ว
จริงๆเมื่อกี้เฮียพูดถึงเรื่องของการที่สร้างโอกาสให้โอกาส ให้กับผู้ประกอบการเกษตรกรเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะหยิบขึ้นมาคุยกัน
ครับ ครับ
ในช่วงท้ายอีกทีนึงแต่ว่าก่อนที่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยอยากจะถามเฮียถึงในเรื่องของความท้าทาย หรือว่าอุปสรรค ความยาก ของธุรกิจห้องเย็นเนี่ยที่เราแบบทำกันมาแล้วเรามองว่าเนี่ยถ้าเราจะลุยกันต่อเนี่ยมีอะไรที่เป็นความท้าทายที่สำคัญ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ท้าทายคือเรื่องของการที่เรามีข้อมูลครบ แต่คู่แข่งได้เห็นข้อมูลจากเรา ในตลาดอยู่แล้ว <laughs> เราทำอะไรเราเดินยังไงเนี่ย
ฮะเนี่ยมาฉายพอดแคสต์นี่ก็ให้ข้อมูลเหมือนกัน
นะ ครับก็สิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องเปิดพอเปิดไปแล้วเนี่ยทุกคนเอ๊ะมันก็มีกำไรนะใช่ไหมธุรกิจบางตัวเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยงั้นเรา
<laughs> ครับ ครับครับ
อาจจะเป็นคนที่มีที่ดินหรือมี location ที่มันเหมาะสม
อืม
ก็อาจจะทำห้องเย็น
อืม
นี่คือความท้าทายอย่างแรก อย่างที่สองคือกฎระเบียบ ของราชการเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างห้องเย็นเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะฮาร์ดแวร์อย่างเดียวมันเรื่องของหน่วยงานภาครัฐเองต้องช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจของเราเนี่ยแข่งขันได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการ support บางเรื่องกฎหมายที่มันโบราณต่างๆเนี่ยให้มันออกไปให้หมด
อืม
นะครับอย่างที่3คือเรื่องค่าไฟฟ้า วันนี้ค่าไฟนี่เพิ่มมาจากอดีตนี่สูงมาก
ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ทุกคนก็บ่นเหมือนกัน ไม่ใช่เราคนเดียวนะ
อืม
ภาคการผลิตเองก็เป็นปัญหา นะครับอันที่4คือค่าแรงซึ่งวันนี้ค่าแรงก็400เราก็บอกเราก็หันกลับไปเรื่อง automation
ครับ
ภาครัฐก็บอกทำไมถึงไม่จ้างแรงงานผมบอกว่าจ้างแรงงานเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน เราก็ต้องมาใช้ระบบ
<laughs>
automation ซึ่งมันนอกจากเรื่องของค่าแรงที่มันถูกลงแล้วเนี่ยเรื่องความถูกต้องในการจัดเก็บ
ครับ อืม
แล้วเรื่องของอะไร traceability ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดี
ฮะ
นี่คือสิ่งที่เราทำนะครับสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่ เราจะทำยังไงเนี่ยให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการเรา โดยที่ว่า ในอดีตเนี่ยไฮเปอร์มาร์เก็ตเองไฮเปอร์มาร์ทเองเนี่ยทุกคนไม่มีผู้เล่นใน sector นี้นะครับ
อืม
ทุกคนก็ไปสร้างเองทำเอง นะครับ เราทำยังไงให้ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นไฮเปอร์มาร์ทเอง หรือเป็น SME เองเนี่ยมาใช้บริการเรา ซึ่งเราต้องไปทำยังไงให้เขารับทราบว่า คุณมาใช้เราเนี่ยหนึ่งราคาที่ต้นทุนต่ำเรื่องที่สองคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่เอาของมาหิ้วกระเป๋ามาอินวอย คุณมาหา SCGJWD
ครับ
คุณทำได้ตั้งแต่เรื่องของการนำเข้าส่งออกการขนส่ง การจัดเก็บการกระจายสินค้าการ labeling ต่างๆ เราทำให้ได้หมดเพราะเรามี Certify ทุกตัวที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เป็นความท้าทายที่จะให้
อืม
หลาย ๆ ท่านเข้าใจ แล้วรู้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำให้ลูกค้ามีความสุขกับการที่ใช้บริการกับเรา
ครับ อืม ครับก็คือไม่หยุดพัฒนา
ครับ
ผมคิดว่าทางเฮียกับทางทีมห้องเย็นเนี่ยพัฒนาการในเรื่องของการให้บริการนี้มีมาตลอด
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ Product Innovation ซึ่งมีการทำ Solution ใหม่ๆตอบโจทย์ลูกค้าเฮียก็จะใกล้ชิดนะครับที่จะอยู่กับลูกค้าแล้วก็เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่าง
ครับ ครับ
ใน SCGJWD กับผู้เล่นทั่วไปและอีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เรายิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นคือหลังจากรวมกัน
ครับ
volume มันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานโลจิสติกเป็นงานของ
ครับ
Economy of Scale
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อเรามีสเกลที่ใหญ่ขึ้น เรามี tools จาก Alpha ในการที่จะช่วยเราสร้างคลังเพิ่มเติม
ครับ
มีที่ดินมีพื้นที่จาก SCG Logistics มี Base Cargo ที่ใหญ่ขึ้นมี fleet ขนส่งที่ใหญ่
ครับ
เราสามารถที่จะ leverage ความได้เปรียบตรงนี้ในการทำให้เราสามารถที่จะเป็นผู้ชนะ
ครับ
ในการ operate เรื่องของ Cold Chain ได้ในอนาคตจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้นำอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าจะเติบโตได้อีกเยอะมากนะครับก็ฝากทุกท่านติดตาม
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ เมื่อกี้ผมทิ้งไว้และคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจจริงๆมันมี strategy หลักของทาง SCG ด้วยตอนนี้เราถือว่าเป็นหนึ่งในครอบครัว SCG เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเรื่องของการทำเป็นการขยายตัวแบบ inclusive green growth ก็คือเติบโต แบบยั่งยืน สีเขียวแล้วก็ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมเมื่อกี้เฮียพูดถึงเรื่องของการที่ทำให้เราขยายไปเนี่ยไม่ได้หวังแค่ประโยชน์ในแง่ของเชิงธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าให้โอกาสคนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ ใช่ครับ
ecosystem เนี่ย ได้รับประโยชน์ไปด้วย
ครับ
ผมว่าอันนี้น่าสนใจมากๆแล้วก็ในแง่ของ sustainability เนี่ยจริงๆห้องเย็นเราก็ทำอยู่ไม่ใช่น้อย
ครับ
อยากจะให้เฮียช่วยเล่าให้ทุกท่านฟังว่าไอ้เรื่อง sustainability หรือ green logistics เนี่ยในแง่ของฝั่งห้องเย็นเนี่ยเราทำอะไรบ้างและมีแผนจะทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆหลักๆเลยนะครับ ผมว่าเรื่อง solar rooftop เป็นตัวสำคัญ เพราะทำให้ค่าไฟมันลงมา เราก็มองเรื่องต่อยอดของการทำ solar rooftop เนี่ยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งวันนี้ถ้าแบตเตอรี่ราคาลงมาเนี่ย เราลุยแน่นอน
อืม
เราคิดว่าเราไม่ใช่เราไม่อยากใช้ไฟนะครับ แต่ไฟมันแพง เราก็ต้องพยายามให้ต้นทุนของเราต่ำสุด นั้นโซลาร์เซลล์นี่คือส่วนหนึ่งที่เราทำต่อ และส่วนหนึ่งคือที่เราทำเรื่องของ ASRS เนี่ยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ เราใช้ไฟน้อย เราใช้คนน้อย เราใช้ค่าพลังงานที่น้อยลง ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาต่อนะครับ เรื่อง AGV ตอนนี้เรามีการพัฒนาต่อที่สระบุรีนะครับ เป้าหมายของเราเองเนี่ยเราอยากเป็น no man warehouse เลย อันนี้ความฝัน
ครับ
นะครับ เป็นก่อนที่ผมจะ เกษียณเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่ตั้งใจคือ no man warehouse หรือจะเป็น lady warehouse
ครับ
หรือ อะไรต่างๆที่มันเป็นเขาเรียกกิมมิคสำหรับ SCGJWD ของเรานะครับ
แต่ได้ข่าวว่าเฮียจะไม่เกษียณนะ ตอนนี้ผมจำได้คือจะบอกว่าจะไม่ยอมเกษียณนะฮะ
<laughs> ก็พยายามจะ
ครับโหยังฟิตเฮียจิตชัยนี่แข็งแรงนะ
รักษาร่างกายนะครับตอนนี้ ครับ
เป็นนักวิ่งมาราธอนด้วยนะครับทุกท่านไม่ต้องห่วงเลยธุรกิจห้องเย็นเราแกงช่วยดูแลกันอีกไปยาวนานแน่นอนเพราะว่าฟิตมากนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็มีแผนขยายเยอะแยะเรื่องของ Green Logistics เนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ในแผนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเรื่อง Green เนี่ยทำเนี่ยมันได้หลายมุมนะมุมหนึ่งก็เรื่อง sustainability เรื่องอะไรแต่จริงๆเรื่องของ Green เนี่ยมันช่วยให้เราไปต่อได้ในเชิง financial ด้วย
ถูก
แล้วก็เรื่องของ operation ในอนาคตเนี่ยลูกค้าหลายๆรายอาจจะ require ในเรื่องของการทำที่มันเป็น decarbonization เรื่องของ Green ซึ่งผมคิดว่าห้องเย็นเราพร้อมที่จะตอบโจทย์ทันที จริงๆ ห้องเย็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของ SCGJWD ที่อยู่ภายใต้ระบบ ESMS นะครับก็คือ Environment and Social Management System ซึ่งเรา implement ระบบนี้ ด้วยการที่เราเข้าไปเข้าร่วมกับทาง CGIF ในการทำหุ้นกู้ที่มีหลักประกัน ซึ่ง CGIF เนี่ยก็มาสนับสนุนธุรกิจของเรา แล้วก็ภายใต้เงื่อนไขว่าเราจะต้องช่วยพัฒนา infrastructure ของประเทศ
ครับ
แล้วก็สร้าง sustainability ให้กับประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ในระบบ ESMS มาตั้งจริงๆ ตั้งแต่ปี ประมาณ 2017 นะครับจริงๆ
ครับ
หลายปีมากแล้ว แล้วก็ห้องเย็นเนี่ยก็ดำเนินการในเรื่องของ Green เนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ผมคิดว่าจริงๆ Green เนี่ยบางบริษัทบางองค์กรอาจจะมองว่ามันเป็น threat เป็นความเสี่ยงเป็นต้นทุน แต่สำหรับเราเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความได้เปรียบ
ครับ
เพราะว่าเราทำมานาน แล้วก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย requirement ในแง่ของ Green Logistics มีมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
หมายความว่าลูกค้าเนี่ยถ้าต้องการ Green ก็คงจะต้องวิ่งมาหาเราเป็นลำดับต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถือว่าเราเองก็น่าจะมีความได้เปรียบในการเติบโตในตลาด Green Logistics
ครับ
ในฝั่งของห้องเย็นต่อไปค่อนข้างดีเลย
ครับ
จริงๆ ห้องเย็นนี้ไม่ว่าจะไปคุยเวทีไหนเนี่ย ก็คือเป็นประเด็นที่ถูกถามมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าทุกคนสนใจมาก
ครับ
แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าห้องเย็นจะเป็น pillar ของการเติบโตของ SCGJWD อย่างแน่นอนทั้งในประเทศไทยและก็ในอาเซียนนะครับแล้วก็คุณจิตชัย
ครับ
ก็เป็นกำลังสำคัญ และรวมทั้งทีมงานห้องเย็นทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังสำคัญในการเติบโตของเรา
ครับ
ก็ยังไงฝากติดตามว่าพวกเราจะเติบโตกันยังไงต่อนะครับวันนี้ก็จริงๆ
ครับ
คุยกันมาค่อนข้างนานผมว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวเลยเพราะว่า
<laughs>
<coughs> คอนเทนต์เยอะมากแล้วผมว่าทุกคนน่าจะสนุกเลยนะครับที่ได้ฟังตรงนี้เนี่ยก็ขอบคุณเฮียจิตชัยมากนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับทุกท่านในวันนี้แล้วก็ในโอกาสหน้าก็
ครับ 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 ครับ
จะเรียนเชิญมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮียขอบคุณนะครับครับแล้วก็
ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พอดแคสต์ของ SCGJWD มาโดยตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็น episode หนึ่งที่น่าสนใจ และเราก็จะมี episode ต่อๆไป release ออกมาเรื่อยๆ เหมือนเดิมครับ ก็เชิญทุกท่านอย่าลืมดูแล้ว กดแชร์ กดไลค์กด subscribe นะครับ เรามีทั้ง YouTube Channel Instagram Facebook TikTok ก็มี
โอ้
นะมีทุกสื่อนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกันแชร์ ช่วยกันนำเสนอข้อมูล เพื่อทุกท่านที่สนใจในหุ้นของเราได้รู้จักบริษัท SCGJWD มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปของ SCGJWD Podcast ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะเรื่องโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด